ที่จังหวัดตรังค่ะได้มีการจัดแถลงข่าวเตรียมพร้อมการจัดงานตรัง ยุทธจักรอาหารอร่อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนทับเที่ยงค่ะ นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานตรังยุทธจักรอาหารอร่อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนทับเที่ยงโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังร่วมกับหอการค้าจังหวัดตรังกำหนดจัดงานดังกล่าวขึ้นนะคะในระหว่างวันที่ หกถึงสิบ กันยายนนี้ที่บริเวณลานหน้าศูนย์การค้าโรบินสันตรังผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะก็ได้กล่าวนะคะว่างานตรังยุทธจักรอาหารอร่อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้กำหนดให้มีการเปิดพื้นที่การท่องเที่ยวในทุกมิติเพื่อรองรับและสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปประการสำคัญค่ะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของท้องถิ่นให้มีศักยภาพมีความเข้มแข็งมั่นคงอย่างยั่งยืนค่ะ